สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ้าวเรามาชม ฝีมือของ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามชุดหมากล้อมนะครับผม คำนวณชนิดที่ว่า มือพักการเหมือนกันนะครับผม นะครับน่าปู่เยี่ยมจะขยายให้ดูนะครับผม คำนวณเสร็จชุดเลขสามตัวนะครับผมเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดสามหกเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง นะครับ นะคำนวณเลขสองตัว นะฮะได้สิบสองชุดแต่เห็นเขียนไว้นี่มี นะครับ แปดศูนย์แปดแปดเก้าสามสามเก้านี่นะนี่นะ เดี๋ยวหาอะไรชี้สักหน่อยเกินนี่ข้างล่างนี้นะครับนี่นี่นี่เจ็ดห้าห้าเจ็ดสามห้าห้าสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับผม เข้าที่หกหนึ่งนะครับสามตัวจับที่ห้าเจ็ดเก้าห้าแปดสาม สามห้าเจ็ดสองเจ็ดห้าห้าเจ็ดสามนะครับผม ห้าเจ็ดสามเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดหกหนึ่งนะครับ ในชุดสามตัวนะครับ ขีดออกหมดเลย เหลือไว้ที่เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดสามหกเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง นะครับ ตัวเลขที่เขาชอบนะครับเจ็ดห้าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับเข้าปังปังนะครับผม นะครับจับตัวเลขออกมานะครับเรียงกันไว้เข้าปังปังนะครับผม เข้าแล้วเข้าแล้ว ในชุดหมากล้อมนะชุดนี้นะนี่ตารางหมากล้อมนะครับผม เป็นมือระดับพระการนะครับเลขสองตัวก็เขียนไว้ที่เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งนะครับผม นี่แสดงว่าสิ่งที่ปู่เยี่ยมตั้งใจว่าจะมี เอฟ ซี ที่ตาแหลมคมเนี่ย นำ ชุดหมากล้อมนี่ไปใช้นะครับผม ก็เกิดขึ้นมีจริงๆนะครับผมใช้ได้จริงๆอันนี้เป็นแค่งวดเดียวนะ แต่ที่ผ่านมานะเข้ามาหลายงวดแล้วว่างั้นตั้งแต่ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม อ่าพอทำเสร็จเขาก็ไปซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับผม อ่าซื้อลอตเตอรี่ เก็บ พวกนี้แหละหนึ่งหกหกหนึ่งนี่แหละ ได้มาแค่นี้นอกนั้นมันไม่มีว่างั้น เจ็ดห้าอีกยี่สิบใบ ห้าเจ็ดได้แค่สองใบว่างั้นชอบมากก็ไม่ได้นะครับ อ่าส่งลอตเตอรี่มาโชว์ให้ปู่เยี่ยมดูว่า เอ อ ประมาณนี้ว่างั้นถ้าเก็บทั้งหมดรับรองเข้ารางวัลที่หนึ่งว่างั้นแกว่า นะครับมันไม่มีให้เก็บแกว่านะครับผมอ้าวตัวเลขหมากล้อมเป็นยังไงมาดูกันนะครับผม อ่าตัวไหนตัวไหนตัวนี้ตัวนี้นะครับผม อ่าศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดนะครับชุดหมากล้อมก็เขียนเจ็ดลงมาเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ เลขเข้าที่หกหนึ่งเนี่ยมันยืนใกล้ๆกันนี่ครับ ยืนใกล้ๆกันปู่เยี่ยมเคยบอกว่างวดก่อนมันทะแยงตรงนี้นะนี่ วันนี้มันทะแยงตรงนี้นี่นี่เห็นไหมทะแยงตรงนี้ เจ็ดลงมาเป็นใส่กับหกนี่เจ็ดหกหนึ่งสี่หกหนึ่ง นะเหมือนงวดก่อนนะงวดก่อนจะชี้ให้ดู งวดก่อนสามเจ็ดสองมันออกยังไงครับนี่ศูนย์เจ็ดมันตั้งไว้แล้วนี่ เลขน่าจะออกศูนย์เจ็ดนี่มันไปเนี่ยศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ด มันทะแยงกันอย่างนี้นะครับผม ก็ออกที่สาม ศูนย์เจ็ดสามนะครับผม อ่าทีนี้มันมาทะแยงตรงนี้นี่เห็นไหมหนึ่งหกมันมายืนรออยู่แล้วนี่ สาสาม ยืนรอข้ามไปอีกนะครับผมข้ามงวด ออกศูนย์ เจ็ดสามอ่าต่อมา ศูนย์สามเจ็ดศูนย์เจ็ดสามทะแยงคนละอย่างแล้วตอนนี้มาทะแยงอย่างนี้ ทะแยงอย่างนี้นะครับผม เจ็ดหกหนึ่ง อ่าเรามาตามตัว งวดนี้จะทะแยงแบบไหน ทะแยงแบบนี้ไหมนะครับ นะปู่เยี่ยมวางที่ศูนย์ห้าถ้าศูนย์ห้าก็แปดศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้า